สวัสดีครับมาพบกับพวกเราฮากระจาย วันนี้นะครับก็ นึกเกมอะไรขึ้นมาได้เกมหนึ่งนะเกมสนุกสนุกเนาะ ก็อยากจะ battle กับคนในทีมนะทีมฮากระจายก็มีท่านเยื้องกับน้องโดมเนี่ยว่าจะทนอดหลับอดนอนกันได้ขนาดไหนกติกานะครับก็ผมจะทำการโทรหาเขานะครับตั้งแต่ เนี่ยตั้งแต่สองทุ่มหน่อยๆเป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเริ่มโทรหาเขาแบบสุ่มเอานะครับดูดิว่าใครมันจะไม่รับไอ้ที่มันไม่รับโทรศัพท์นะคนนั้นซวยป้าเดี๋ยวผมจะทำการโทรหา อันนี้แบบไม่ได้นัดกันเลยนะ หลับกันหรือยังจะสามทุ่มแล้วนะฮะ
เนาะ
ฮัลโหล
เออว่า
ทำอะไรอ่ะ
นอนเนี่ย
นอน
เออ
เฮ้ยยังไม่สามทุ่มเลยนอนแล้ววะ
เอา ทำงานทำงาน
โอ้โหเป็นไงช่วงนี้ คนเข้าไปซ่อมรถเยอะเหรอ
เอองานเยอะดี
เหรอเออมีมีมีเกมจะมาให้เล่น
เกมอะไรวะ
เป็นเกมที่แบบว่าอยากอยากจะมา battle ยังไงว่าใครจะทนใครจะทนความง่วงได้นานกว่ากัน
เฮ้ยเอางั้นเหรอ
เออก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวไก่อาจจะโทรหาเยี้ยงโทรหาน้องโดมเรื่อยๆแต่จะเป็นการสุ่มไง สุ่มโทรเอากติกาง่ายๆเออกูไม่ทำงาน
ต้องทำงานทำการกัน
<laughs> กูว่าง
ว่างใช่ไหมกูไม่ว่าง
<laughs> เออกู <laughs> กูว่างกูว่าง ใครไม่รับโทรศัพท์คนนั้น ยกยอดเป็นคลิปหน้าว่ามันต้องมีใครโดนแกล้งอ่ะแต่คลิปเนี้ยเอาแค่ว่าอยากรู้ว่าใครมันทนอดหลับอดนอนได้นานกว่ากันไง
เอางั้นเหรอ
เออเออ โอเคก็
เออ
เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยก่อนสามทุ่มนี่แหละโอเคแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว โทรหาน้องโดมก่อน สวัสดีเนี่ยโทรหาท่านเยื้องนะ เห็นไหมกล้องเห็นไหมเห็นอยู่นะ น้องโดมนี่ค่อนข้างที่จะกินง่ายอยู่ง่ายหลับง่าย โทรหาน้องโดมนะครับ ดูดิจะรับไหม เอ้ยรับเว้ยรับ ฮัลโหล
เหรอครับ
นอนยังอ่ะ
ยังเพิ่งโห แป๊บยังไม่ดึกมากเลย
เหรอปกตินอนกี่โมงอ่ะ
อีกอีกไม่กี่นาทีก็ตาก็จะปิดแล้ว
เหรอเออพอดีนึกเกมขึ้นมาได้ไง นึก challenge ขึ้นมาได้
โอ้ มันนึกอะไรตอนนี้
ก็ตะกี้โทรบอกโทรบอกท่านเยื้องแล้ว กติกาก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกก็แค่อยากจะรู้ว่าคนในทีมฮากระจายอ่ะเขาทนอดหลับอดนอนได้นานแค่ไหนไง ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะโทรหาเยื้องมั่งโทรหาโดมมั่งเรื่อยๆนะจนกว่าจะเช้าอ่ะวันเนี้ยเออ
อ๋อ อ๋อเราเป็นกรรมการว่างั้น
ใช่พี่เป็นกรรมการ
อ๋อ
อารมณ์ประมาณนั้นเออ โทรหาเลย
เราต้องเล่นใช่ไหม
ฮะ
เราต้องเล่นเหรอ
ใช่ก็ต้องเล่นด้วยไง <laughs> ก็เดี๋ยวโทรหาเยื้องมั่งโทรหาโดมมั่งคือจะดูสองคนเนี้ยดูดิว่ามันใครมันทนอดหลับอดนอนได้นานกว่ากัน
อ๋อ
อ่า
เออแล้วถ้าเกิดเขารับได้อะทำไงถ้าเกิดเขารับโทรศัพท์แล้วเป็นไง
อ่าถ้าเกิดใครรับโทรศัพท์ก็ถือว่าโอเคผ่านแต่ถ้าเกิดใครไม่รับโทรศัพท์คนนั้นซวย
อ๋อใครคือใครไม่รับโทรศัพท์ก็คือแบบตัดใจยอมแพ้แล้ว
อ่า อ่าถือว่าไม่ไหวแล้ว ก็ถือว่าเดี๋ยวยกยอเป็นคลิปหน้า
อ๋อไม่ต้องโทรมาหาบ่อยนะ
แต่ ใช่ ต้องโทรบ่อยๆดิแหมคิดถึงช่วงนี้ไปมาหาสู่กันไม่ค่อยได้ด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้ว
เออ
เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวโทรหา อีกสักพักเดี๋ยวโทรหา
เออครับ
โอเคแค่นี้ก่อน
อ่า
สักห้าทุ่มเดี๋ยวผมโทรหามันโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปหาอะไรทำก่อน โอเค ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test ไอคนชวนจะเริ่มเบอร์แทนนะ ไอคนชวนมันเบอร์แทนเออเออโอเคเดี๋ยว จะสุ่มนะครับ เอาใครเดียเอาท่านเยื้องก่อน โทรหาท่านเยื้องนะครับ โทรหาท่านเยื้อง
ฮัลโหล
ฮัลโหล อ่า ไปรับรับเร็วรับเร็วนะเอาโทรศัพท์วางไว้ใกล้ๆเหรอ
ว่าไงนะ
เอาโทรศัพท์วางไว้ใกล้ๆเหรอ
อ่า ใช่ใช่
อ่าโอเครอดรอดไปรอดไป
โอ้
เดี๋ยวโทรหาใหม่เดี๋ยวโทรหาใหม่
จะเล่นถึงกี่โมงวะเนี่ย
ยันเช้าอ่ะ
โอ้ กูทำงาน
เออนะแหม แค่นี้แหละเดี๋ยวโทรหาน้องโดมก่อนดูดิมันหลับยังเนี่ยเที่ยงคืนละ รอดตัวไปนะท่านเยื้องนะ น้องโดมโทรหาท่านโดมหน่อย โทรแล้วนะฮะโทรแล้ว ดูซิจะรับไหม เฮ้ยรับเว้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลนอนยัง
ยัง
อ๋อ
แข็งอยู่
ยังแข็งอยู่ ทำอะไรอยู่เนี่ยแข็งเนี่ย
นั่งดูซีรีส์
เฮ้ยปกตินอนเร็วไหมอ่ะ
อ้าวมีเกมให้เล่นไม่ใช่เหรอ
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาใหม่แต่จะไม่บอกว่าจะโทรหาตอนไหน โอเคเดี๋ยวโทรหาใหม่
อ่าโอ้ยไม่ต้องโทรมาบ่อย
สวัสดีครับ เออนะ <laughs> เฮ้ยมีมีมีส่งข้อความมาไว้ บอก
เออ
ไม่ต้องโทรมาบ่อย <laughs> โอเคแค่นี้ก่อนเฮ้ยมันดูซีรีส์รอเว้ยน้องโดมเว้ย ปกติสามทุ่มมันหลับแล้วนะแต่เที่ยงคืนมันยังไม่นอน เราก็ว่าของเราต่อไปนะเออ ร้องเพลงรอ ตีสองสิบนาทีโทรหาน้องโดมก่อนเลย ดูดิมันจะยังดูซีรีส์อยู่ไหม ตีสองสิบนาที อืม มันถือสายนานมัน หลับคาซีรีส์อยู่แล้วมัน ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ
ไงดูซีรีส์จบไปกี่เรื่องแล้ว
อืม
อืม
ฮะ
ไม่ต้องโทรบ่อยๆก็ได้
เอ้ยเพิ่งตีสองเอง ก็เนี่ยก็โทรห่างแล้วเนี่ยเที่ยงคืนแล้วก็ตีสองเนี่ยห่างตั้งสองชั่วโมงเนี่ย ให้โอกาสนอนตั้งสองชั่วโมงเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ เป็นไงซึมนะเราน่ะซึมนะ
อืมวางเถอะเดี๋ยวจะดูหนังต่อ
<laughs> ดูจริงเปล่าวะเนี่ย <laughs> ฮะ โอเคโอเค ถือว่าผ่าน เพราะว่ามีการรับนะครับมีการรับนะฮะ
อืม
ถือว่าผ่านนะ <laughs> ไม่มันรีบวางไหม <laughs> มันรีบวาง ท่านเยื้องท่านเยื้อง
ฮัลโหล
อ่าเป็นไงปิดเสียงเหรอ
ไม่ได้ปิดเปิดไว้
เปิดไว้ เป็นไง หาวทำไมเพิ่งตีสอง
เออกูนอนกันแล้วไม่กูง่วงพรุ่งนี้กูทำงาน
เออนะ
มาแกล้งกูทำไมเนี่ย
กูก็ง่วงเหมือนกันเนี่ยกูรอโทรหาพวกมึงสองคนเนี่ย โอ้โห
กูก็นอนสิ
กูนอนไม่ได้ <laughs> กูเป็นกรรมการ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวโทรหาใหม่คิดถึงคิดถึงแค่นี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโทรหามันอีกทีตอนประมาณสัก ตีสามครึ่งแต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าจะได้โทรหรือเปล่าผมอาจจะหลับคาโต๊ะตรงนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวผมจะหากิจกรรม มันต้องใช้กิจกรรมในการช่วยนะครับนี่ผมก็เตรียม น้ำยาพ่นปากมา ไม่รู้จะช่วยได้ป่ะนะ อือหือ อ้าว น้ำยาพ่นปากหมด ตีสี่นะครับท่านเยื้อง ดูดิมันจะรับไหม รอไป รับช้าหน่อยไม่เป็นไร เรารอได้ รอมาจะยันเช้าแล้ว
ฮัลโหล
อ่าเป็นไงอ่ะ สบายดีไหม
อืม
นอนหลับฝันดีไหม
อืม
เหรอ
ยังไม่หลับ
นี่มึงยังไม่หลับอีกเหรอ
อืม
เออ แล้ว เช้านี้กินข้าวกับอะไรกันดี
อืม
เช้านี้กินข้าวกับอะไรกันดี
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม <laughs> มีเวลามาลุกมาตั้ง มีเวลาลุกมาต้มข้าวต้มมึงด้วยเหรอที่บ้านอ่ะ หาวหาวมีหาว โอเคตอนนี้ก็ตีสี่แล้วนะฮะก็ ผมก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวประมาณสัก ประมาณสักตีห้าเดี๋ยวโทรหามันกันอีกรอบหนึ่งดูดิรอบนี้เป็น final ละ ถ้าใครไม่รับนะซวย
ปิดเครื่องแล้วไม่
เออ
รู้เล่นกับมึงนะ
เออเออเออโอเค ฝันดีนะ
อืม
อ่าอ่าโอเค ให้มันหลับไว้มันหลับ มันไม่วางนะครับ มันหลับ <laughs> มันหลับคาโทรศัพท์ครับ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม เสียงมันหายใจ <laughs> มันหลับคาโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวตีห้าเดี๋ยวผมโทรไปแกล้งมันอีก แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไหวป่ะนะ มันแบบมันแบบมันวูบวาบมากเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมวางก่อน เสียง มันก็หายใจแรงเหมือนกันนะเนี่ย อืมอ้าวมั่วมั่วแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ก็อุ้ย ตอนนี้ก็ อีกสิบนาทีหกโมงครับ เดี๋ยวลองโทรดู โทรโทรหาโทรหาเยี้ยงนะ <laughs> มันมันกดวาง โทรไปมันไม่รับนะ ตอนนี้ก็ ให้โอกาสมันแค่ทีเดียวนะ ถ้ามันไม่รับนะ มันไม่รับ โทรหาน้องโดม ดูดี ไหวไหมไหวไหม ติดต่อไม่ได้เว้ย ไม่มีสัญญาณนะครับ อีกคนนึงมันไม่รับไม่รับนี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะฮะ เงียบเลยอะ โอเค สรุปเลยแล้วกันนะครับ <laughs> มึงโดนทั้งคู่
มึงโดนทั้งคู่
ขอตัวไปนอนก่อนครับโอ้ยเยี้ยง ท่านโดม แล้วเดี๋ยวเจอกัน